ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมรายการ ธรรมปฏิสันถานทุกท่าน สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่า หัตถยสะสัทธิสีวาจา วาจาสะท้อนใจ วาจาที่พูดออกไปนั้นสะท้อนความรู้สึกนึกคิดของผู้ที่พูด ในความหมายก็คือว่าปากพูดเช่นไร ก็สะท้อนใจของผู้นั้น ว่าใจผู้นั้นก็คิดเช่นนั้น ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือว่าพูดในเวลาที่มีวิกฤต หรือมีความตกใจ หรือมีความโกรธ ปากหลุดออกมาอย่างไรใจก็คิดเช่นนั้น เพราะฉะนั้นในการที่เราจะพูดอะไรนั้น ให้ท่านทั้งหลายไตร่ตรองมองดูว่าคนเขารู้ว่าเราคิดอะไร คนเขารู้ว่าเราคิดอะไรและเราเป็นคนเช่นไร ปากของเรานั่นแหละ บ่งบอกใจของเรา หากแม้ว่าใจของเราประกอบด้วยอธรรม ได้แก่ หมกมุ่นมากไปมายไปด้วยราคะโลภะโทสะโมหะ เวลาเราพูด มันก็ออกมาเช่นนั้น บางคนเวลาโกรธจึงพรุสวาทอย่างรุนแรง สรรหาคำมาพูด รักก็พร่ำพรรณนา หลงก็พร่ำเพ้อ อยากได้ก็พูดจา บ่งบอกถึงว่าจะเอาของเขา ดังนั้นเวลาที่ท่านทั้งหลาย จะพูดอะไรนั้นขอให้รู้ว่า ท่านเองนั่นแหละ บ่งบอกตัวเองใจของตัวเองว่าคิดเช่นไร ดังนั้นคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าหัตถยสะสัทธิติวาจา จึงสะท้อนฝ่ายเลว และสะท้อนฝ่ายดี ในฝ่ายดีนั้นเป็นอย่างไร ในฝ่ายดีคนไทยเรา ที่ ประพฤติปฏิบัติธรรมจนธรรมะนั้น นิ่งนอนในใจ มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับธรรมะแล้ว เวลาที่พูดแล้วจะสะท้อนใจมา อาตมาจะหยิบยกคำไทยซึ่งเราพูดกันเสมอ และสะท้อนหัวใจของผู้พูด สัก ไม่เกิน20คำ แต่ให้รู้ว่าทุกคำที่หลุดปากออกมาในยามวิกฤต ในยามที่ มีเหตุการณ์สำคัญสำคัญในยามตกใจนั้น แสดงผู้นั้นเข้าถึงธรรมะ อย่างลึกซึ้ง คำแรกก็คือว่าไม่เป็นไร คำว่าไม่เป็นไรนี้สะท้อนใจว่าตัดใจ ให้อภัยอโหสิ บุคคลที่พูดว่าไม่เป็นไรนั้นแปลว่าตัดใจให้อภัยอโหสิ เราเคยมีคำพูดว่าโอ้ไม่เป็นไรคือไทยแท้ มันเสียหายความจริงไม่ใช่ มันเป็นคุณธรรมของคนไทยอันเกิดจากศาสนาพุทธเรานี่แหละ หรือคนที่ศึกษาทางศาสนาอื่นอย่างลึกซึ้ง ทุกศาสนาจะมีการให้อภัย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราพูดว่าไม่เป็นไรนั้น อย่าไปคิดว่ามันไม่ดี แต่มันเป็นความดี มันเป็นความดีของคนไทยที่มีคุณธรรม อาตมาเห็นเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นกับบางคน เช่น พ่อแม่ของครูจูหลิง ณ วันที่ท่านชมอยู่นี้ ครูจูหลิง ที่โดนทุบตีเหตุการณ์ทางความไม่สงบทางภาคใต้ ยังอยู่ในการรักษา หรือณวันที่อาตมาพูดนี้ เธออาจจะพอจะถึงท่านทั้งหลายก็อาจจะเสียชีวิตไปแล้ว แต่ทันทีที่เขา พ่อแม่ถูกสัมภาษณ์ พ่อแม่มีแต่การให้อภัย แต่บอกว่าขออย่าให้ไปทำกับคนอื่นอีกเลย ขออย่าให้ไปทำกับคนอื่นอีกเลย ณวันที่อาตมาคุยอยู่นี้ ก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นว่านายตำรวจผู้หนึ่งโดนยิงตาย นำศพไปไว้ที่วัดตรีทศเทพ นายตำรวจผู้นี้เป็นตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างดี แม่ก็ลงมาเข้าไปสัมภาษณ์แม่ ซึ่งเป็นชาวพิษณุโลก คุณแม่บอกว่า ก็อยากจะให้คนร้ายเนี่ยยอมซะ และก็มากราบขอขมาลาโทษศพ จะได้อโหสิกันไป ในด้านส่วนตัวไม่โกรธ แต่การที่อโหสิกันนั้นมากราบศพและอโหสิกันนั้น จะเวรจะได้ไม่ข้ามภพข้ามชาติ ส่วนเรื่องกฎหมายนั้นแล้วแต่ตำรวจ สถานการณ์สำคัญเช่นนี้ บุคคลเหล่านี้ยังพูดได้ขนาดนี้ นั่นแสดงว่าในใจของท่านนั้น คำพูดของท่านสะท้อนใจว่าอ๋อท่านตัดใจได้ ท่านมีการให้อภัยและมีอโหสิกรรม คนประเภทนี้นั่นแหละท่านทั้งหลาย เป็นคนที่หายาก ในเมืองไทยของเราบางทีก็เกิดอุบัติเหตุรถชนกันอะไรกัน พอลงมาแล้วพูดคุยกัน บอกว่าไม่เป็นไรนะยกมือไหว้กัน ขอโทษขอบคุณกันก็ไปแล้ว แต่ถ้าเป็นประเทศบางประเทศไม่ได้ คนไทยบอกไม่เป็นไร แต่ต่างประเทศบอกไม่ได้ คำว่าไม่ได้นั้นก็จะต้องผูกพยาบาทอาฆาตกัน ข้ามวันข้ามเดือนข้ามปีข้ามภพข้ามชาติ ดังนั้นคำว่าไม่เป็นไรที่ว่าคือไทยแท้นั้น ก็เป็นบรรยากาศที่เข้าลึกซึ้งถึงธรรมะ คำที่สองซึ่งติดปากคนไทยก็คือว่านึกว่ากรรมเก่า นึกว่ากรรมเก่า คนไทยเรานั้นดีเหลือเกิน ที่สั่งสม ความรู้ความคิด โจรปล้นบ้าน นะนั่งหน้าตาสงบยิ้มแย้มแจ่มใสเขาบอก โดนขโมยของเหรอ แล้วรู้สึกไงไม่เป็นไร นึกว่ากรรมเก่า นะมีการยิงกันฆ่ากันตาย แทนที่จะโกรธเคืองกัน หรืออาฆาตจองเวรกันก็พูดว่าไม่เป็นไร นึกว่ากรรมเก่า สถานการณ์ที่เกิดขึ้นแก่ตนเอง ก็มันจะพูดว่าไม่เป็นไร นึกว่ากรรมเก่า คำเช่นนี้ไม่เกิด ในประเทศอื่นนะท่าน แต่เกิดจากคนไทยเราที่นับถือพระพุทธศาสนา เพราะศึกษาเรื่องกรรมเก่า เหตุก็เพราะว่าพระพุทธเจ้า ตรัสเอาไว้เรื่องกรรมเก่าอันเกิดขึ้นกับคนอื่นและพระองค์อีกมากมาย อีกมากมาย คนที่มีความลึกซึ้ง จึงเปล่งอุทานว่านึกว่ากรรมเก่าแล้วมันสบายใจ คำที่สามเดี๋ยวก็ดีเอง เดี๋ยวก็ดีเองนี่เป็นความเย็นใจ ไม่เร่งทุกข์ ยามใดที่ตนเองมีทุกข์ คนไทยจะไม่เร่งความทุกข์ ไม่จมอยู่ในทุกข์ไม่คลุกอยู่ในความ เศร้า และก็จะพูดว่าไม่เป็นไรหรอก อยู่ๆไปเดี๋ยวก็ดีเอง หรือยามที่คนอื่นประสบทุกข์ ร้องห่มร้องไห้ทุกข์ท้อ ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ ปลอบใจปลุกใจเอ้ย ไม่เอานะ ทำใจสบายๆว่าเดี๋ยวก็ดีเอง คนพูดเดี๋ยวก็ดีเองนี้แสดงว่าคนคนนั้น เป็นคนที่ เย็นใจไม่เร่งความทุกข์ คำพูดว่าเดี๋ยวก็ดีเองนั้นเป็นประโยชน์ต่อตัวเอง แปลว่าคิดเป็น อยู่ไปอย่างไรเดี๋ยวมันก็ต้องดีขึ้นนะ สำหรับเป็นการปลอบใจคนอื่น ก็เป็นความเย็นลูบหัวลูบหลัง ไม่เอานะ เอาเถอะนะ ทนทนต่อไปสักพัก เดี๋ยวมันก็ดีเองและความจริงเป็นเช่นนั้นไหมความจริงก็เป็นเช่นนั้น ไม่ได้พ้นไปจากความจริงเลย คำพูดว่าเดี๋ยวก็ดีเองนั้นหลุดจากปากใครแสดงว่าคนนั้นเย็นใจไม่เร่งทุกข์ หลุดจากปากใครแสดงว่าปลอบให้คนเย็นใจไม่ตกอยู่ในความทุกข์ไม่คลุกอยู่กับความโศก จึงเป็นคำคุณธรรมคำที่สาม คำที่สี่คนไทยมักจะ พูดว่า ลืมลืมเสียบ้างเถอะ ลืมลืมเสียบ้างเถอะ แปลว่าเตือนใจ เตือนใจว่าบางสิ่งบางอย่างลืมลืมเสียบ้าง เช่นอกหัก พยาบาท สูญเสีย เสียใจ คนไทยที่มีคุณธรรมที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านจะไม่ละเลยในการเตือนใจลูกหลาน หรือคนอื่นว่า ลืมซะบ้างเถอะ บางคนว่าลืมไม่ได้ ก็ลืมซะบ้าง อะไรไม่ดีก็ลืมมาซะบ้าง เพราะสิ่งที่ดีน่าจะคิด กลับไม่เอามาคิด แต่สิ่งที่เป็นภัยเป็นพิษเอามาคิดทำไม คำว่าลืมซะบ้างเถอะก็คือลืมความทุกข์ความโศก ลืมความเศร้าลืมความพยาบาท ลืมความขุ่นข้องหมองใจซะบ้างเถอะ